โอ้ว่าไว้20,000มันเป็นแม่สาวดินี่
แม่สาวครับ
ได้ทับยัง
ยังครับ
แข้งขาดีเนาะพอละโอ้หางยาวอยู่ดีแล้วจะปีแล้วบุเนี่ย
ว่าที่เขา2 ปีดีมั้ง
ตัวนี้เด้สาวน้อยหน้ารี่อยู่เนี่ย
ตัวนี้ว่าไว้13,000ครับ
13,000นี่ก็แม่สาวกันตัวเนี่ย ตัวนี้ผู้บ่าวนี่เด้
ผมเอานี่ว่าไว้9,000
ผู้บ่าวนี่9,000โอ้ ยาว สีแดงดีของเราด้วยนะครับเนี่ย สูงประมาณ110 110 115ถึง120ได้อยู่ครับตัวนี้ พ่อฝากเบอร์ผมเนี่ย
082ครับ
082
131ครับ
131
4974ครับ
4974พ่อคำพองหนองบัวแดงครับผมเอา
อุ้ยตัวนี้มันจะได้หรือตัวนั้นตัวนี้มันดึงตัว
มันไงปานใด เจ้าก็เบิ่งเนี่ย
เอาพี่น้องเบิ่งผู้บ่าวสองตัวนี่ครับเพิ่นกำลังต่อกันอยู่แต่จะถามเพิ่นไหน
อีปอปอ แล้วเขาล้มลูกเขาละ
ตัวผู้ บอกต่อเลยครับผมก็ไทยของผมไปตรงนี้แหละ
เขาล้มลูกหลายเด้อ เลย
เท่าไหร่เนี่ยพ่อเนี่ยเปิดไว้เท่าไหร่เนี่ย
รอดรอด
เปิดไว้25,500
25,500ตัวละ12,500
เดี๋ยวไป
25,500
ครับ
เอาบอกเพื่อนได้
ผู้ใดเอามันจะปันกัน
โอ้ย
ว่าใดอันนึงคือว่าอีปันกันนั่นน่ะ
2,500ครับเนี่ยห้องไว้ตัวนี้ก็ตรงงาม
โอ้ออกบอกกับตัวมันก็งามรอเนาะบ้องบ้องมันกว่า
เราหน่อย หัวนั่นเขาลอมกับหัวมัน
โอ้ย หัวรอหัวม้วนเดี๋ยวบัดคนเดียวคนหัวม้วนคือบ่รอ
หัวล้านด้วยนะคุณ ต้องเป็นเตะ
เจ๊รอดตัวเจ๊จอยมันค้าตัวนั้นไหม
โอ้มันกับโมเมนดอกอ้ายเจ้าอย่าเป็นบ้าห้องตะลือตะเลอไหล
มันเป็น
รออยู่ครับ
เอามีแต่ให้เดียวกันเว้ย
บ้าหัวปูด หัวปูดมันแพงอีหลีเด้
อุตส่าห์ลบ
ก็จะหาได้ดิ
คนใหญ่มาหาคนน้อย
ครับ
ครับเบิ่งว่าของพ่อบุ้งครับ โอ้แม่สาวหัวโล้นงามๆเลยเนี่ย เหลี่ยมมงดีๆ สูงประมาณ100ว้าว145ได้แล้วครับเนี่ยหัวโล้น ราคาเปิดไว้เท่าไหร่อยู่ไปถามคนไหนเด้อครับเด้อพ่อบุ้งแกงคอครับ แม่สาว ใส่เลี้ยงตัวเนี่ย หัวทำเขาเรียบร้อยแล้วเขาทำมาครับหัวแหลมปิดเลย เขาทำมาหัวแหลมปิด อ๋อพี่น้องเบิ่งเอาครับงามๆเลยครับแม่สาวครับ ของพ่อบุ้งเดี๋ยวจะไปถามรายละเอียดเพิ่นให้ครับเพิ่นไปกินกาแฟอยู่ เสียความสูงนี่145ได้แล้วครับ40ผิวเนียนดีเด้อครับเนี่ยผิวเนียนเสียเกลี้ยงตัวสะอาดสะอ้านดีพร้อม ด้านนี้ครับมาด้านนี้เราหันหน้ามาคุณอยู่หันหน้ามาดูละ หันหน้ามาดู เอ๊มันปิดตา ทับต้นเนี่ย เพิ่งบรรยากาศ พ่อสุภาพสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาพากันเฮ็ดหยังกันเดี๋ยวนี้หุ่มลงโค้งอยู่เนี่ย
กาแฟกินกาแฟครับมา
ที่จังว่าจะซอยจู้อ่ะ
กาแฟฟรีกาแฟฟรี
โอ้กาแฟฟรีเนี่ยครับ
กาแฟปลาต้องโก
พี่สุภาพแกเจ้าของตลาดเพื่อจะเอากาแฟมาบริการทุกเช้าได้พี่น้องเด้อเนี่ย
ไอ้น้องจีบครับน้องจีบก็กินได้ด้วยครับเนี่ย
ตลาดน้อยๆครับมีปลาต้องโกพร้อม
โอ้มือนี่
เอาอบตแลเอายังมามื้อเนี่ย
ได้สรุปเป้าครับ
อบตนายก
นายกครับ
เว้อว่าผิดขอโทษครับท่านนะ
ลงนายก
ขอโทษขอโทษ
ว่าที่นายกขอบคุณที่เลี้ยงกาแฟ
เอ อนายกแหล่ว่าไดอะ
ยก
โอ้บ่แม่นนายกแหล่ว่าได้ยกแหล่ว่าได้
ของวันยกแก้วเด้อ
นายกสุบรรณพอนะ
ยกจอกยกจอก
ยกขาเตี่ย
ยกโอ้ยขาไม่ยกบ่ไหวหรอก
แม่
ขาหัว
โอ้ขางัวโอ้ ประจำโอ้ตายแล้วแหล่เอ้ยฟังกันเด้อแหล่เอ้ยเขาว่ายกแต่ขางัวว่าซั่น
ขาหัว
เออว่าเป็นตากะละหยังซั่นว่า เอาเบิ่งบรรยากาศไปซื่อๆแหละครับ พอบุ้งเท่าไหร่ตัวนั้นน่ะ
ฮะ
ตัวใดตัวผู้สาวน้อยน่ะ
สาวน้อยผมจะ7,500ไหม
17,500
ครับ
เอาบอกเบอร์นั่นน่ะ
ฮะ
บอกเบอร์เนี่ย
081 025 1400ครับ
081 025
ครับ
1400
ครับ
17,500
ครับ
เอาครับผม เอาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศไปครับวันนี้ว่ามีแต่รถเป่าแต่คนก็หลายครับมื้อนี้
มันนอนเจาะซื้อละ เอาถึงแม่ถึงลูกรถ
27,000
30,000 30,000นี้บ่ขาย สี่ห้า ตัวนี้เขาก็
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้กลับมาพ่อกับเบาพอเพียงกับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับ พาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดบ้านนาฝายตำบลนาฝายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์ครับ วันนี้ก็ตรงกับเช้าวันศุกร์ที่ 12 ธันวาคม 2568 ครับเหลืออีก 18 มื้อครับ จะเปิดปีนี้แล้วเด้อพี่น้องเอามาเบิ่งวันนี้หัวมาหลายอีกคนมาหลายครับ เบิ่งปลาดุน
เพิ่น24เพิ่นว่ามีกำไรขาย
น้อง คือหำยาวแท้
พอพันพอพัน
เอาไทยเบิ้งครับ
ไก่เพิ่นนั่นละ4,000อ่ะเพิ่นมามีกำไรไข่ท่าน
รัก
นี่ครับว่าเป็นสามหรอก
เดียวตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวตัวนั้น 18เพิ่นบอกไข่อยู่
ถ้าได้กำไรเพิ่นก็บอกขายให้ คุณเอาเพชรพอครับ
พอพัน ตัวแม่เท่าไหร่ 17 เจ็ด17ซะเลย
อันเขา อยู่ไกลบ่
7ซะตัวแม่เนี่ย
แดง อัน
อยู่ในบนหัวข้อเดียว17
พ่อให้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เท่าไหร่ตัวเนี้ย
วันนี้ห้องไว้9,000ครับ
9,000เนาะ
ครับผม
จากปีจากเดือนแล้วเนี่ย
หัวที่อยู่วัง6-7 เดือนนี่แหละครับ
ตัวผู้เนาะ
ครับผม
เศร้านมแล้ว
เอานมเรียบร้อยครับ
9,000ถ้วนเนาะไปค่าห้องเนาะ
ครับผม
สูงหลายไปไหน120ได้บ่เนี่ย
อยู่ว่างนี่แหละครับ
บวกลบเนาะ
ครับบอกลบนิดหน่อย
เอาเนี่ยอันพ่อให้บอกเบอร์ให้ผมเนี่ย
096ครับ
096
795
795
6535ครับผม
6535ครับน้องห้อยอย่างก่อนเหรอ
ไปต่อครับ
ห้อยต่อเนาะครับผม เอาเนี่ยครับ ให้ต่อฝากช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้นำเด้อ
ครับผมมันเป็นลูกผสมเล่ครับ
ครับผมฝากเบิ้ง โอ้ไม่ออกแคลอรี่จากน้อย
ครับ
มันเลยเป็นแบบนี้เนาะ เอาอยากได้โทรหาแล้วครับ
เสียงไวๆคือแต่น้อยอีฟอเอ้ย
เอาเบิ้งผู้บ่าวของ ห้อยแบนครับ ผู้บ่าว สายขุนครับ หัววันปีกว่าแล้วครับเนี่ยปี
โอ้คันเด่นตัวหลายขาดทุนหลายก็เขาอีก
สูง140ได้แล้วครับเนี่ย135บวกลบเนาะ35บวกลบครับแต่140จะเป็นราคาเท่าไหร่ที่ถามคนไหนแล้วครับ แข้งขาดีอยู่
ครับ
สวัสดีครับบาโตแต่ผู้บ่าวมาเถอะเอามาตัวขายตัวนี้เตี้ย
ขายไปตัวนึงแล้วครับ
เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ตัวนี้เปิดไว้ที่25ครับ
25,000เป็นเอาไปสายขุนน้องว่าแกแล้วเนาะ เอาบอกเบอร์
096 892
096 892
0849ครับ
0849ให้แบนเนาะเอาเดี๋ยวจะให้เบิ้ง พี่ดุลสวัสดีครับผม พี่สวัสดีครับแคนเป็นยังนะแคนเป็นยังอ่ะ
ครับสวัสดีครับ โอ้แขนดึงหัวเรามันบาดครับเนี่ยแขนผมมันเข้าไปล็อก
แม่น แม่นบ่ล่ะว่ามันกลับบ้านดึกเลย
นะ
ว่ามันกลับบ้านดึกเลย
การที่ทำนองนั่นแหละครับ
<laughs> เออว่าหยอกเราครับเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผู้เบาเนี่ย
25,000ครับ
ขายแล้วเตี๋ย
ฮะ
ตัวนี้ขายแล้วเตี๋ยเนี่ย
ตรงที่เพิ่นว่าเอาไว้ละ24,000ได้กำไรเพิ่นก็บอกขายน้ำแนวท่าน
โอ้มันซื้อไว้แล้ว24,000ถ้าเบิ้ลจะเอา25,000ถ้ามีคนซื้อก็ขายไป
ได้กำไร500ก็เอาท่าน
เออตัวนี้เวียตัวแดงตัวขาวคนเดียว
ตัวขาว17,000ครับ
17,000เอาบอกเพื่อนผมเนี่ยสั่นนะ
0611850037ครับ
ตัวนี้ขายไปแล้วเนาะ24,000 เนี่ย
ตัวนี้ขายอีกก็ได้ครับเพิ่นก็ขายอยู่
แต่ขายไปแล้วแต่หากเพื่อนจะขายอีกกำไรก็เอา500ก็เอา
ครับ
เอาครับได้แต่ตั้งต้นไปแล้ว24,000แล้วเนี่ยครับ ได้กำไร400-500ก็เอาสั้น
เอาบอกป้า มาบ่มีปัญหาอย่างหรอก
นี่ตัวนึง ตัวนี้ตัวแดงคือตัวขาวเนี่ยลืมไหม
17,500ครับ
17,500
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้อีกเอาใส่เบิ้งครับ
ตัวนี้มันทับเจ๊งกับผมเลยเนี่ย มันทับเจ๊งกับผมมันทับเจ๊ง
เอ้ย
เอามันอย่างดอกเสาซะสวัสดีจ้า
เอาพี่นางสวัสดีครับผม เอาวันนี้สามตัวยกเท่าไหร่เนี่ย
อันไรละ4,000
ตัวถ้าแยกกับตัวละ 4,000ถ้ายกนี่เอาบทนี่ก็จะเอาจาก
จ้า
12,000กับหมื่นจะลดได้จะตกต่อเอาเนาะ
12,000 จ้า
โอ้ตัวนี้ผิวเนี่ยดีอยู่นี่สีขาวๆตัวผู้ตัวนึงตัวเมียสองตัว
จ้า เออ
โอ้เสานมแล้วตัวเนี่ย
เสาแล้วจ้า
ฉีดยาขับยายัง
ฉีดแล้วค่ะเมื่อวานนี้
ยาขับยายามันลุงเรียบร้อยแล้วเออพร้อมเลี้ยงเนาะเอาไปปล่อยใส่คอกเนาะเอาไป
จ้า
เป็นเครื่องตัดหญ้า ปล่อยว่าใส่กระยื้อเบิดสันละว่าว่าจะผูก
บ่ผูกละปล่อยเลยเหรอวานเนี่ย
<laughs> เอาพี่นางบอกเบอร์ผมเนี่ย
0833816822
0833816822ตัวประมาณ110งอประมาณ110ครับ
จ้า นี่อย่างนั้นนะ
ความสูงมันนะ เอาเบิ่งนะครับตัวนี้ มีตัวน้อยของหมูเนี่ยน้องลาเนี่ย
ผู้หนึ่งแม่สอง
อืม
ตัวน้อยๆเนี่ย
บัดเจ้าไปขายงัวนะเจ้าเพิ่งแยกลูกแยกหยัง
ตัวซื้อใจอ๋อม ตัวซื้อมันบ่มี
นี่ตลาดงัวมื้อนี้บ่มีแต่งัวเด้อมาเบิ่งอันนี้ของแปลกเด้อ
ยังอ่ะ
เพียมาเบิ่ง ทำนั่นนั่งเทิงหันพุ่น
โอ้ เอามีฮอนมาขายครับเพิ่นมาขายไม้ก็มีขายโต๊ะงามๆซั่น
ครับสองครับ5,000 5,000
เออ
แข็งกว่านี้ครับ
ชุดละ5,000เด้
ครับ
โอ้ งามๆบ่ไก่ส่งฟรีอีกต่างหากมีจักตัวเนี่ยมีตัวกลางตัวหนึง
เขาบอกไก่ส่งได้ครับ สี่
สี่ตัวห้าตัวทั้งตัวเนี้ย
ขึ้นทั้งพี่แม่ใครมัน
เนี่ยมันไม่นอก
ขัดสมาธิถึงหมดอ่ะ
ดูก็ไม่ดูไหมเนี่ย
ผู้ใดว่าก็หันหน้าไปทางพุ่นผู้ใดก็หันหน้าไปพุ่นเกี่ยวเหวียนนู่นก่อน
ไม่ดูไม่ว่าไม่สั่งเนาะ
ไม่ดูให้ดูถ้าว่ามันไม่ดู
ไม่ดูแห้งดี
เนี่ยไม่ดูเนี่ย
ไม่ดูแห้งดี ถ้าว่ามันไม่ดูเนี่ยมาทืบรถ
อันนี้ไม่สั่งเนี่ยตัวเนี่ย
เบิ่งว่าของพ่อเชียนครับ แม่สาวครับเนี่ย ห้องไว้เท่าไหร่จะไปถามคนไหนได้พี่น้องเด้อ สูงประมาณ135 37ครับ35บวกลบ เรามีถามราคาคนไหนครับ พ่อเชียน เท่าไหร่ละของพ่อเชียนนะ
ครับ8,500ครับ
ฮะ
18,500
เออกะวางสั่นไว้ตกใจเบิด <laughs> เอาบอกเบอร์ บอกเบอร์ครับ
ครับ 088
088 483 6088 18,500 เออเอา แพงของเราเลยนะครับเนาะ ก็ซื้อของเราอยู่ เอาลงบรรยากาศไปครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิพี่น้องมาฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ เป็นการระงับ ป้องกันโรคไปก่อนครับพี่น้องเด้อจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิครับมาฉีดยาฆ่าเชื้อให้ ตลาดนัดวัว ทุกที่ครับในจังหวัดชัยภูมินี่คนที่ไปทุกที่ครับเป็นการป้องกันครับเพื่อป้องกันระงับยับยั้งโรคระบาด ปากและเท้าเปื่อยครับทุกโรคแล้วครับ เป็นกำลังวิจัยให้มาฉีดยาป้องกันเอารักษาไว้ดีที่สุดครับป้องกันอย่าให้มันเกิดได้ครับเกิดแล้วมันเสียหายนะบ้านที่ไอพี่น้องในตลาดบ้านเฮา เกษตรกรบ้านเฮาครับนี่เพิ่นกำลังฉีดยาอยู่นี่ครับ มานะขออนุญาตถ่ายประชาสัมพันธ์นี่นะครับเด้อขออนุญาตถ่ายอันหมายเลขอันนี้เขานำ ไอ้กรมปศุสัตว์เขานำ ขออนุญาตถ่ายนะครับประชาสัมพันธ์ท่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ ครับ กรมปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิครับเพิ่นออกมาฉีดยาฆ่าเชื้อให้กับ ตลาดนัดครับเพื่อป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยได้พี่น้อง ป้องกันโรคระบาดในจังหวัดชัยภูมิครับตอนนี้ยังบ่มีครับยังบ่มี ยังไม่เกิดขึ้นนะครับในจังหวัดชัยภูมิเราเป็นการป้องกันที่ดีครับนี่เพิ่นกำลังฉีดยาให้กับ ซุ้ม เกิดยาให้กับในห้อยงัวเขาในห้อย ที่มาในตลาดครับฉีดยาฆ่าเชื้อครับนี่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับ ดีครับดีป้องกันไว้ครับป้องกันไว้ก่อน ขอบคุณเลยนี่ <laughs> เพิ่นใส่ถัง ครับเพิ่นฉีดให้ในรถครับเอามาเบิ้ง นี่ครับน้องเพิ่นมาฉีดให้เจ้าที่ของ สำนักงาน ปศุสัตว์จังหวัดชัยภูมิครับไปเพิ่นไปทุกตลาดนะครับเนี่ยไปทุกตลาดนัด นี่ครับป้องกันอย่างดีครับ ติดล้อ โอ้ดีครับดีป้องกันโรค
บ่มีอะไรนะ
ฮะ
บ่มีอะไร
<laughs> บ่มีนี่แหละเพิ่นให้เพิ่นฉีดให้เล่นเนี่ยเพิ่นฉีดให้แล้วนะ เพิ่นฉีดให้แล้วนะครับเพิ่นฉีดให้พร้อม เพิ่นฉีดให้อย่างดีเลย
คุณครอบครัวไว้
เพิ่นฉีดทั่วทุกคันเด้อครับเนี่ยฉีดให้ในรถในอย่างพร้อมเบิ่ง
หมวดโคราชให้รถแล้ว แต่เจ็ดสองกองสามกองก่อน ไปครอบครัวหมด
ฉีดยาฆ่าเชื้อครับ รถทุกคันครับพี่น้อง
เอารถไปแล้วเสีย
ครับบ่ บริษัทอำเภอเมืองชัยภูมิครับเพิ่นก็ฉีดแต่เขตอำเภอ แต่เพิ่นก็ไปทุกหม่องแหล้วครับเนาะอำเภอไผอำเภอมันรับผิดชอบกันไป นี่ครับโอ้ดีๆครับเนี่ยฉีดยาฆ่าพยาธิยาฆ่าเชื้อ ปากเท้าเปื่อยป้องกันโรคไว้ครับเพื่อบ่ให้มันเกิดครับพี่น้องเกิดแล้วมันสูญเสีย นี่นะครับเพิ่นป้องกันดีอย่างซี่ครับบ่มีในจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง
คนบ่อยากฉีดครับคน
ออกมาแม่เพิ่นฉีดยาอยู่นั่นครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปตลาดนัด บ้านนาฝายไว้ส่ำนี้กับภาพ บรรยากาศการฉีดยาฆ่าเชื้อของตลาดนัดบ้านนาฝายไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับวันนี้ได้ขายกันดีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ